โอ้ย โอ้ย โอ้ยมีมึง โอ้โห
สงสัยพ่อปู่โดเรมอนเข้า
โอ้ย ยาชาก็ไม่ได้ทา แล้วก็ไม่เคยสักด้วย อยู่ดีไม่ว่าดีกู โอ้ย เจ็บ เจ็บไอตอนเช็ดนี่แหละ โอ้โหยังอีกเหรอฮะ โอ้ อือ อืออือ อือ
ยัง
โอ้โหเหลือเยอะไหมเนี่ย
อีกอึดใจเดียว
หมาก็มาไอ้สัตว์เอ้ย บู บู โอ้ย ไม่มีเสียงแล้ว โอ้ยมาอีกแล้วเสียง โอ้ย เสร็จแล้วใช่ไหม
เรียบร้อย
โอ้ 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 โอ้เจ็บ
Why?
คอแห้งเลย โอ้โห แม่งให้กู อยู่ดีไม่ว่าดี
You get it.
โอ้ย
Get it.
โอ้ยระบมอีกแล้วกู แล้วแม่งเนื้ออ่อนเลยนะตรงนี้เนาะ โอ้โห ไม่ได้ไม่ได้แปะยาชาเลย เพียวๆเลยกู โอ้ย น้ำเกลือด้วยโอ้โหซอสเค็มแต่ดี โอ้ย โอ้ย เบี้ยวไหมเนี่ย เบี้ยวไหมไม่เบี้ยวนะ
ไม่เกี่ยว
โอ้ย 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 เออแล้วตรงนี้เขียนเพื่อ
ลอกลาย
อ๋อ โอ้ย
เดี๋ยวได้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 
ฮะโอ้โหแอลกอฮอล์ไม่ต้องหรอก
นิดนึงพี่
โคตรแสบเลยแหละ
อ่ะพี่ อึดหนึ่ง
เออ
หนึ่งสองสาม
ไม่ได้ของขึ้นนะกูแสบ ครั้งแรกที่กูสัก โอ้
ขนาดครั้งแรกก็น่าหลายตัวเลย
เอาแม่งให้หมดเลยกู กูเข้าบริษัทไปเขาจะแปลกใจไหมเนี่ย
ที่ไหนที่สุด
รอบที่แล้วมามึงไม่ไม่มีลาย รอบนี้มาลายเต็มตัว
เมเม หยิบน้ำมันว่านให้นาหน่อยขวดสีชมพูอะ ตรงกาวอะ
โอ้โห
อืม
อันนี้มีแต่คนทักว่าเหมือนเต่า
เรา
อันนี้ใช่ไหมนะเบล
อืม
เออนั่นแหละหยิบมาเลย
แต่มันไม่ใช่เต่าเป็นหัวใจมรกต หัวใจ อะไรนะอ๋อ
หัวใจคุณแผน
หัวใจคุณแผน
ตัวนี้ว่านดอกทองแท้ๆเลย
โอ้ โอ้ ทาทาทาหัวใจคุณแผนใช่ไหมเนี่ย หรือไม่ต้องทา
อันนี้มันเสกมาแล้วไง เรื่องเสน่ห์ก็ต้องตัวว่านดอกทอง
ทาด้วย
วันนี้
โอ้ my god โอ้
หอมกว่าที่
โอ
อันนั้นเย้อะ
เออโห ลำลำมาลำวง
มันจะหอมกว่าที่เคี่ยวเยอะ
โอ้
มันเป็นตัวดอง
เหงื่อแตกเลยกู
ปิดเลยนะ
อ่ะเสีย
เออ ก็ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ ใครที่สายมูก็ ก็แล้วแต่เนาะ
กาเจ็บตัวก็มา
อ่าใช่ สายมู เรามันสายมูอยู่แล้ว อะไรกัน อ๋อฮิวาซาบิ
สาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะปะตมังพุทธังชาตังเวนะเมมิตาเตภะตันเตวะจตุตัมมังสุภาวะตุโนสังฆาตังนะมะนาโตวิตเตวะตังนะมะนาภะคะวะโตสัมพุทธัสสะ นะจัง ตังนิกาโรติโกหาสุโรโหตุโตพุทโธ สุริยโตสุโรโตตังปุชิโตสุโรโหโตโตสุโรโหโตโตปะเทปุชิโตสุโรเตมิเตธรรมตังสุโรเตระสัพพะโมดีลาโภภวันตุเมภวันตุเต อิทิมาอุนะโมพุทธายะ สาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะจังงังโมจังงังเอหิจิตตังปิยมะมะโมโทจิตังภัตเตเอหิปิยมะมะอัคระยันตังสันตังวิกึงคะเรสิวรีจะมหาเทโรเทวตาราภูชิโตโสระโหปฏิยาทิมิสิวรีจะมหาเทโรยคาเทวาวิภูชิโตโสระโหปฏิยาทิมิหังวันทามิตังสิวรีเทระสะคุณังสวัสดีราโภภวันตุเมภวันตุเต อิติปิโสวิเศษเสเสสนังตังโสสตังพุทธติอี นะโมพุทธายะนังพุทธจัพพะสะอิกวิตินะมาอุ
เหรอ สาธุ กูจะเป็นลม
จิบจิบ